นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะเปิดเผยว่าได้ส่งหนังสือทางไปรษณีย์ เอ เอ็ม เอส เพื่อขอให้กกต.รีบตรวจสอบตามหน้าที่และอำนาจว่าการแต่งตั้งนายสุรพงษ์สืบวงลีตามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สามหนึ่งเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการแต่งตั้งนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อตามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สามสี่แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นจะทำให้ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ ประกอบมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บสี่ และวงเล็บห้า หรือไม่ โดยอ้างอิงตามแนวคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สองหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินในฐานะนายกรัฐมนตรีถูกศาลวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาในฐานะนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ เนื่องจากไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บสี่ และมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงอันมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บห้า นายเรืองไกรระบุว่ากรณีของนายเศรษฐาต้องพ้นจากตำแหน่งมีมูลเหตุจากการตั้งบุคคลเป็นรัฐมนตรีทั้งที่บุคคลนั้นเคยถูกศาลมีคำสั่งลงโทษจำคุกมาแล้วกรณีดังกล่าวจะเป็นการวินิจฉัยในทำนองที่ว่าการที่นายกรัฐมนตรีไปตั้งคนที่มีลักษณะเคยต้องโทษจำคุกดังกล่าวจึงถือว่านายกรัฐมนตรีมีความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมีพฤติการอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงเมื่อนำแนวคำวินิจฉัยมาเทียบเคียงกับกรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีออกคำสั่งแต่งตั้งนายสุรพงษ์สืบวงศ์ลีซึ่งเคยต้องคำพิพากษาศาลฎีกาให้ลงโทษจำคุกมาแล้วเช่นกันกรณีจึงน่าจะเข้าข่ายเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ ประกอบมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บสี่ และวงเล็บห้าตามมาได้ตนจึงมีเหตุอันควรขอให้กกต.รีบทำการตรวจสอบต่อไปโดยด่วนนายเรืองไกรบอกอีกว่าหากกกต.ตรวจสอบแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องมีมูลขอให้กกต.รีบส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยโดยเร็วตามความในมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสาม พร้อมทั้งมีคำขอให้ศาลมีคำสั่งให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยตามความในมาตรา แปดสิบสอง วรรคสองด้วย